สวัสดีค่ะพบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมืองที่คุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในนอกจากจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแล้วยังมีพันธุ์พืชหลากหลายชนิดที่ชาวบ้านในพื้นที่นำมาใช้ประโยชน์สร้างรายได้ผ่านหลายวิธีค่ะหนึ่งในนั้นคือการเพาะพันธุ์กล้าไม้ส่งออกขายทั้งในและต่างประเทศ
เป็นอีกเช้าที่ชาวบ้านนาอีสาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ขับรถอีแต๊กออกไปยังเชิงเขาใกล้หมู่บ้าน ภารกิจของเช้านี้คือการขุดดิน ดินถูกขุดใส่บุ้งกี๋ก่อนลำเลียงขึ้นรถอีแต๊ก ดินเหล่านี้จะกลับเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อนำไปผสมแกลบในอัตราส่วนที่พอเหมาะ ก่อนนำใส่ถุงดำ และมันจะกลายเป็นดินที่ใช้สำหรับเพาะพันธุ์กล้าไม้ กล้าไม้เหล่านี้คือแหล่งสร้างรายได้ชั้นดีให้กับชาวบ้าน
ดูทางปูนนี่ห้องกันมาเฮ็ด
อย่างต้นนี้คือมะพลับ
เยอะ
ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่เป็นไม้ประดับได้ในเวลาเดียวกัน
ไปยังไงคะเอารถไปใครไปมันเหรอคะแม่
ไป ไปด้วยกันแหละ ขายก็ขายด้วยกันได้แล้วก็แบ่งกัน
เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเหรอคะแม่
อ๋อ
อืม ขายได้หมื่นก็แบ่งกันคนละ5,000
อืม
หักค่ารถค่าอาหารออก เหลือเท่าไหร่
แล้วไปนอนที่ไหนล่ะคะแม่
นอนที่ เขามีที่ให้นอนอยู่
ส่วนนี่คือต้นหูหนู ซึ่งนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ชาวบ้านได้ต้นกล้าจากป่าละแวกนี้ ก่อนนำมาเพาะเลี้ยง อนุบาล และดูแลจนแข็งแรง ก่อนที่จะนำไปขาย
ต้นเล็กเนี่ยเราจะต้องเอาไปทำการอนุบาลอีกครั้งหนึ่ง ด้วยต้องไปอบในอุณหภูมิที่ได้ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ตาย อันนี้เป็นต้นเล็กที่เราต้องแยกนะคะเพราะว่าคนละราคากัน
หมู่บ้านนาอีสานอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน ที่นี่ยังมีป่าอุดมสมบูรณ์ และชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์จากป่า สร้างรายได้ให้กับหลายครอบครัว
พอเราเพาะไม่เกิดหูหนูนี่ พอมันขึ้นมาปุ๊บนี่มันจะตายเลยนะหนูนะพอตก
อ้าว
ตอน หน้าหนาวอ่ะ ตกแล้งปุ๊บเนี่ยม
อั
นจะตายเพืราะว่ามันจะเกิดตามใบไม้อ่ะ
ม
รากลงไม่ถึงดินถึงมั่งไม่ถึงมั่ง
อ๋อ
เพราะมันเป็นป่าทึบมันไม่มีอาหารนะ เวลามันแห้งปุ๊บมันจะตายหมดมันจะเหลือเฉพาะไอ้พวก ที่ไอ้พวกที่มันอยู่โล่งๆหน่อย
ต่อจากนี้ ดินและพันธุ์กล้าไม้ที่เห็นอยู่ จะถูกนำไปขาย บ้างมีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่ จากกล้าไม้เล็กๆ จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในสวนสวยงามบนผืนดินอื่นๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ แม้ปลายทางเหล่านั้นอาจไม่ทราบถึงที่มาของต้นไม้แต่ละต้น แต่คนที่บ้านนาอีสาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา รู้ดีถึงเส้นทางแห่งกล้าพันธุ์ นักข่าวพลเมือง กลุ่มบัณฑิตอาสาสมัคร วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ ป๋วย อึ๊งภากรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รายงาน
เรื่องเล่าคลิปข่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งของการลงพื้นที่เรียนรู้ชุมชนของนักศึกษาบัณฑิตอาสาสมัครมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ในวิชากระบวนการทำงานชุมชน เป็นการใช้สื่อเพื่อที่จะพัฒนาการสื่อสารจากชุมชนสู่สาธารณะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ Citizen Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ